มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ ของหมาที่ มันออกลูกเยอะๆ ที่ว่า หนึ่งในนั้นก็จะมีตัวที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็เสียชีวิตเนาะ ดูชบามันคงสงสารลูกมันมาก ที่จริงผมตั้งใจว่าผมจะเลี้ยงตัวนี้ด้วยนะ สงสารแต่ว่า เพิ่งจะเสียด้วยนะ เดี๋ยวปล่อยให้มัน นอนกับลูกมันก่อน เอานอนลงให้ลูกกินนม มันก็คงรู้แหละว่าลูกมันเสียแล้ว แต่ทำยังไงได้เนาะลูกมันออกมาตั้งเจ็ดตัว มีคนคอมเมนต์ว่าความวุ่นวายกำลังจะก่อกำเนิดขึ้นในบ้านของผม ผมว่ามันก็น่าจะใช่แหละ มีแต่ความวุ่นวายทั้งนั้นเลยเนี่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 ยลองพอมันลืมตาแล้วก็มองเห็นดิ มันจะวิ่งได้ ผมว่ารูพวกนี้ผมต้องอุดหมดเลยนะเนี่ย รูใต้เนี่ย เผลอๆแถวเนี้ยมันออกได้นะเนี่ย รูเนี่ย แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าให้ไปซื้อ เซลิง แล้วก็ซื้อนมแพะ มาฉีดให้ให้กิน มันมัน มันมันกินได้ไหม หรือว่ามันจะท้องเสีย ผมกลัวมันท้องเสียตายอะ ทีแรกผมว่าจะไปซื้อมาเหมือนกันแต่เห็นตัวนี้มันผอม แต่ก็ไม่ทันการแล้วครับมันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยออกมา มันไม่ค่อยเดินมันมีแต่มันไม่ค่อยกินนมด้วยมันมีแต่นอน นอนอย่างเดียว ดูสิทุกคนดูว่ามันตัวใหญ่เท่าเขาไหมล่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้ยพ่อเอ้ย ลูกชบาเจ็ดตัวมีตัวผู้อยู่ตัวเดียว เหมือนพ่ออยู่สามตัวเหมือนแม่สี่ตัว นี่ตัวเหมือนพ่อก็ตายไปแล้วตัวหนึ่ง แสดงว่าเหมือนพ่อแค่สองตัว เอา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  เอา ดีนะที่ชบามันมาออกลูกตอนหนาว ตอนหน้าหนาว ถ้าออกหน้าร้อนนี่ผมว่าชบาลำบากแน่เลยเฮ้ยนอนไป นั่นไปลูก ผมว่าชบาน่าจะลำบากถ้ามันออกหน้าร้อนอ่ะ เพราะว่ามันร้อนไง ตัวตัวมันเองมันก็คงจะร้อนมากลูกก็คงไม่ได้กินนมอ่ะ เนี่ยลูกกำลังจะได้กินนมมันก็ลุกขึ้นไป อืมตัวนี้ได้กินแล้ว น่ารักเชียว มันไม่มีน้ำนมบ่วะ เหมือนมันไม่มีน้ำนมเหมือนมันดูดแล้วไม่มีน้ำนม ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไปดูดตรงนี้อะ ดูดตรงนี้ เออนั่นแหละ น้ำนมมันถึงจะมีเอานอนลงนอนลงสบายอย่าไปกวนลูก บางตัวก็กินจนอิ่มนะ แต่บางตัวที่ไม่ได้กินก็ไม่ได้เอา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  ตีลังกาแล้วเอา ปีนมาทำไมแล้วนี่นมอยู่นี่นี่ อืม เพราะดิ้นบ่อยนั่นแหละลูกเลยไม่ได้กินนม ตัวไหนร้องดีที่สุด อ่ะไปแล้วไอ้ตัวนั้นไปมุดเข้าที่เดิมแล้วนะ มีนมให้ไม่ยอมกินนี่เอาไปตัวนี้หัวนี้หัวนี้เออนั่นแหละ มันไม่มีใครกินก็กินไปเลย อืมนั่นแหละ มันนอนอย่างเดียวเลย มันจะนอนอย่างเดียวเลย ได้นอนไหมชบา ได้นอนไหมเมื่อคืนนี่ นอนซะ พอออกลูกปุ๊บผมก็อาบน้ำให้ชบาเลยเพราะว่ามีแต่เลือดเต็มข้างหลังเลย ผมก็เลยอาบน้ำให้มันก็เลยเป็นขาวๆอย่างนี้แหละ สงสารมัน ตัวนี้เหมือนแม่ ลูกมันก็คงสบายนะเพราะว่าชบามันขนเยอะ นุ่มดี พอลืมตาได้เนี่ยโอ้ยวุ่นวายเนี่ยวิ่งไปคนละทิศละทางเลยทีนี้ ต้องไปเอากรงมาใส่ ไม่งั้นนี่วุ่นวายไปหมดอะ มีหลายคนนะครับว่าอยากจะได้ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวให้ มันได้สักเดือนสองเดือนก่อนอยากจะได้ค่อยมาดูเอา นี่น่ารักดี แต่อี เนี่ยผมว่าจะเลี้ยงตัวนี้แหละ ผมว่าอยากเลี้ยงตัวนี้แหละมันเหมือนชบามันแสกกลางเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้จะเหมือนแม่มากเลยนะตัวเนี้ยเนี่ยจำไว้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยจะเหมือนชบามากเลย แต่ว่าสีสีจะเข้มกว่า แต่มามันอิ่มแล้วมันก็นอน ไปทับเขาด้วยป่ะเนี่ยเอา เอาอยากกินนมก็มาตรงนี้สิ เออ จอมขวนตัวเนี่ย อ๋อไปดุดก็ออกจากนมเหรอ มันมุดอย่างเดียวเลยนี่ นั่นแหละ รู้เอาไว้ซะว่ามันลำบากเด้อทีนี้ ไม่ให้มีลูกอีกแล้ว มีแค่นี้ก็พอแล้ว วุ่นวาย ดีนะที่ผมกลับมาจากอ่างทองทัน พอกลับมาจากอ่างทองได้วันเดียวมันก็ออกลูกเลย ถ้าเกิดกลับมาไม่ทันมันก็คงจะตายกันหมดอ่ะเพราะว่ามันหนาวพอดีลมหนาวมาพอดี พร้อมเลยไม่ใช่บานะเห็นซี่โครงเลย ตัวนี้มันง่วงนอน อ้าวนอนกับแม่เนี่ย อย่าลุกอย่าลุกนอนลง นี่ ไอ้นี่มัน มันตัวผู้หรือเปล่าวะ ตัวเมียทำไมมันวุ่นวายจริงๆ จะหาอะไรอร่อยให้กินได้ชบา จะมีน้ำนมเยอะๆ มีสัมบบูน้ำนมก็ได้ เหมือนมันจะไม่มีน้ำนมนะผมว่าเนี่ย มีไหม ไม่มีน้ำนมโอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีน้ำนมอยู่ถ้าดูดก็มี ไอตัวนี้มาแล้วตัวนี้เหมือนพ่อ ไอตัวนี้ได้พ่อมาเต็มๆเลย พ่อมันก็สวยนะ ที่จริงพ่อมันสวยนะพ่อมันอะ สูง ไอตัวนี้ก็ได้พ่อ เพิ่งจะตายตอนเช้านี่เลยเนี่ย สงสัยจะหนาวตายเพราะว่ามัน มันนอนอยู่มุมนั้นตัวเดียวเลย ผมเลยรีบลงมาดู โอเคครับผม เดี๋ยวปล่อยให้ชบานอนก่อน ไม่กวนแล้ว ติดกล้องไว้ทั้งคืนเหมือนกัน ผมก็จะนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละแถวนี้แหละ เมื่อคืนว่าจะเปิดพัดลมให้ถ้าเปิดปุ๊บตายหมดอ่ะมันยุงไงเมื่อคืน ผมก็อยู่รอจนสี่ทุ่มผมจะขึ้นไปนอน ยุงมันก็หมดพอดี ขอบคุณครับเอาไว้อัปเดตเรื่อยๆครับ